ไม่เชื่อเพื่อนเชื่อพ่อเชื่อแม่ แต่เชื่ออีกสิ่งหนึ่งเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดนทุกที่ ก็จะเป็นตาม step ไปเรื่อยๆ เพราะพระอาจารย์เป็นมาก่อนรู้หมดแล้ว สิ่งที่นักเรียนคิดอยู่เวลานี้พระอาจารย์คิดมาก่อน เป็นมาก่อนรู้หมดฉะนั้นสามอย่างที่พระอาจารย์สั่งสามคำจำให้มั่นสามตัวสามคำหนึ่ง สอง สาม กระบวนการที่เรียนรู้สำคัญต้องอาศัยใครด้วยหนึ่ง สอง สาม ถามได้หมดนะนักเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ผิดพลาดเลยนะผิดพลาดแต่ให้น้อยลงถึงเจ็บแต่ให้เจ็บน้อยลงผิดพลาดแต่ให้ผิดพลาดนิดนึง เพราะบางเรื่องนักเรียนต้องจำไว้นะ มันจะเป็นตราบาปทั้งชีวิตอย่างเช่นนักเรียนบางคนกำลังคิดจะทำแท้ง แล้วถามว่าเขาไม่รู้ใจเรารู้ไหมแกะออกว่าทั้งใจฆ่าคนทั้งคน จะเป็นตราบาปทั้งชีวิตแก้ได้ไหม ไม่ได้ งั้นบางเรื่องทำก่อนที่จะกินดื่มทำผู้คิด
นะ
ท่านเจ็บหรือเปล่า
ไม่หรอกมายา ความเจ็บมันเทียบไม่ได้ กับโชคชะตา ที่ฟ้ากำหนดให้ข้ามีพร้อมทุกสิ่งแต่ว่าความจริงแล้ว ข้าไม่มีสักอย่าง ขนาดเราแต่งงาน2 คน